เดี๋ยวเราจะนำชม
ค่ะ
ไปทั่วๆนะคะ จุดไหนที่ ที่วิวอีกอีกแบบอีกแบบนึงนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกที่หนึ่งไปเรื่อยๆนะคะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูที่ สวนดอกไม้สวยๆค่ะ ติดตามนะคะ มาด้วยกันค่ะ
ดอกไม้ออกเต็มต้นเลย
แปรงล้างล้างขวดขวด
แป้ง อ๋อแปรงล้างขวดเหรอ มันต้องยาวกว่านี้ไม่ใช่เหรอคะ
แคระแคระแคระ
อ๋อ แปรงล้างขวดแคระโอเค
แปรงล้างขวดแคระ
นี่ถ่ายรูปหน่อยค่ะ สาวๆ สวยค่ะ
แปรงล้างขวด
แปรงล้างขวดแคระ
ไปตามหัวหน้าไปค่ะ
ตามทาง สวยค่ะ
คนโทรตามกันเป็น
ใช่ มา มาเที่ยวนี้มาหลายวัน อุ้ยนี่นี่ดูดอกนี่ดอกรักเล่นี่ สวยมากเลยนี่
สีม่วงค่ะ
อืม
สีบานเย็น
อ่ะมุมนี้อ่ะมา โอเค นี่ค่ะสวยมากเลยดูสิคะดอกไม้ทางด้านทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ
เนี่ยค่ะธรรมชาติมาก
ก็โหหลากสีสันจัดรูปแบบไว้สวยงาม
มีพันธุ์แปลกๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วนี่สีขาว สวยมากค่ะ หน้าหน้านี้ได้โอกาสดี อากาศดีเดินไม่ร้อนแล้วก็ไม่เหนื่อย เรากำลังเดินขึ้น
เริ่มหอมแล้วค่ะ
เริ่มหอบที่สูงค่ะ จะได้มองเห็นภาพมุมสูงนะคะ
กายนะ
อืม
อย่าถ่ายเบื้องต่ำได้ไหม
<laughs> ขวาเอียงขวาเยอะๆโอ้ โอเคนี่สวยจังเลยดูสิ เดินนี่สีม่วงอันนี้สีบานเย็นเนาะ อ่า โอ้สวยจัง ทุกสีสวยหมดเลยค่ะ ฉัน นี่นี่สีเหลืองนี่ก็ โอเคอ่ะ โอ้ยขนาดผู้ชายนะสวยนี่เป็นทางออกแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราชื่นชม ไร่แม่ฟ้าหลวงเนี่ยเป็นเวลาเกือบสองชั่วโมงนะคะก็ดอกไม้ยังสวยงามอยู่เลยเราจะออกแล้วทางออกอยู่ตรงนี้ด้านหน้า ค่ะเนี่ย
นี่ดอกโตสวยมากเลย้ค่ะ
โอ ยังสวยงามอยู่เลย
ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ดอกอะไรนะคะ คุณฝน
รักเล่ค่ะเนี่ยรักเล่
รักเล่นะคะไม่ใช่รัก
อืม
รักเร่ใหญ่ขนาดนี้
เนี่ยรักเล่เร่ ไม่ค่ะเร่ไปเรื่อยๆค่ะ
เล่ไป
แต่ดอกนี้ค่ะดอกนี้ก็สวยค่ะ
นี่ใหญ่มาก
ไม่ใช่เร่รัก สวยค่ะ
สวยสวยสวยค่ะ
อืมสวยค่ะยังสดสวยอยู่เลย
เชิญคุณสายฝนด้านหน้า
ค่ะอันนี้คือสีบานเย็นอุ้ยสี อันนี้มันเหมือนลาเวนเดอร์นะแต่ไม่ทราบว่าชื่อจริงๆว่าอะไรแต่จริงๆลาเวนเดอร์ไม่ใช่ ไม่หอมเท่าลาเวนเดอร์ลองดมดูค่ะ
หอมเหมือนกันค่ะ
อืม
หอมอยู่
อ๋อหอมนะ
อาหารไปนะคะ
ฮะ โหแดดกำลังสวยเลยนะคะถ่ายรูปสวยงามมากเลย อ๋อนั่งที่มุมนั้นค่ะป้า
เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนู้นกันนะคะ
อ่ะ